เดี๋ยวครับมาหน้ามาพอกันช่วงแรกๆครับผม มากับกบตัวสีตรงๆแน่ครับ ฝนกระตกลิ้นนะครับลุยเลยครับ เห็นเพิ่นมายืนอยู่นี่หมู่บ้านนี่ ลองมาเบิ่งหามัน ที่เพิ่นมาก ขอป่าเลยคุณ มาดู มันอาจจะย้อนแสงแง่จักหน่อยเด้อครับ โอ้โห เอา โอ้ยเลยลงน้ำจนได้โอ้ย โอ้ยตัวนี้หน่อยนี่แม่ โอ้เลยสวยพี่นี่แม่โอ้ยเงินไหล โอ้เอาละครับ ขาดแล้ว ดูป่ะ ดูดู ดูครับ ดู ดู มาโอ้เหี้ยโต๊ะเอาเลยเลยเพิ่น มา มาครับมา ไงบ่ โอ้ ชวบโอ้เป็นไงครับผม โอ้เหี้ยโต๊ะเพิ่นเอาเลยเว้ย นี่ครับผม โอ้ ใส่กำลังทำแขนครับผม ใกล้สิมอมอลู เนี่ยตกมันก็น้ำเลยปุ๊บดึกทันทีเลย เยี่ยมครับผม ที่แรกก็ตัวน้อยสวมอยู่ต้นอานี่ ตกมาตัวซ้ำเงี้ยนี่โอ้ย ตกปักตรงนี้แล้วลงน้ำมือกู ตัวแรกครับผม เยี่ยม เอาแล้วครับ แล่นมาบัน แล่นด่วนเลยวะโอ้ค่าย โอ้สวยละค่ายเอานี่น้ำได้นี่ โอ้บันนี่โอ้โห โอ้หลุด เอา ไอ้กินนี่นี่อีก ไปเลยลากไปเลย โอ้สายเล่นเลยครับ โอ้ โอ้เหี้ยรู้จังว่างว่ากินนี่นี่โอ้ มาขาบอยู่นี่ได้เมื่อกี้นี่ โอ้ ไปโถกกูติด ขาดแต่เหยื่อแลนเลยบาดนี้เอาเหยื่อไปกินที่ซื้อ โอ้แน่นอนเลยวะเยี่ยมเยี่ยม